คุณครูเหรอเนี่ย คุณคิดโอ้ยคุณครูตีแล้ว
ใจเสียงดังนะ
จ้าจ้าไม่เสียงดังหรอก
นี่อะไร
องค์พญาอนันตนาคราช เป็นราชาแห่งนาคทั้งปวงเป็นเจ้าบาดาลที่มีเสียนถึง
โอเค
1,000 เสียน
โอเค
ที่รบชนะครุฑ สร้างเมื่อ 1 ธันวาคม 2565 บวงสรวงใหญ่
พี่แตง พี่แตง
29 กรกฎาคมจ้า คุณครูไปชี้ให้หน่อย
อะไรนะ
คุณครูไปชี้ให้หน่อยเดี๋ยวนะแป๊บนึง
พี่กองบัวกามาว่าจะมาทำที่นี้
โอ้ย อะไรนะลูก
เอากบัวจะไปแค่ที่นี้ค่ะ
อ๋อเหรอโอ้เยี่ยม
เยี่ยม
เอาไปเอาดอกไม้ปู่มาทำไมล่ะ
อันนี้ได้
อ๋ออะไรจ๊ะโอ้ หลานข่อยไปเอาดอกไม้มาคล้องคอข่อย ไปเอามาตะน้ำ แม่มึงนี่ไม่ได้นะลูก เอามาไม่ได้ค่ะลูกอันนี้ของปู่ของย่า
เพชรเอามาจากไหน เพชรเอามาจากไหน
บอกไปจับหู
พ่อตา
พุทธา
เอ๊ พุทธาพะนะ มานี่มาทางนี้ลูกมาทางนี้ หนูไปวางไว้ที่นี่หนูวางไว้เลยค่ะค่ะหนูวางไว้เลยนะจ้าหนูวางไว้ โอเพชรนั่นเห็นไหมเนี่ยใครไม่ถอดรองเท้าจะเป็นอย่างนั้นไงลุกขึ้นมา ต้องถอดรองเท้าลูก
รองเท้าเหมือนทอง
เหมือนทอยพลอยถอดรองเท้าไปข้างล่างนู่นน่ะ มานี่มานี่ยายพา ไหว้ปู่นี่คำนี้คำอธิษฐานก่อนนี่ เนี่ยมีคำอธิษฐานอยู่นั่งลงตรงนี้ก่อน
เฮ้ย
ดูนะยายจะพูดแล้วนะ เอาเต้นให้ปู่ดูก็ได้อะหนูเป็นนักร้องหนูเป็นลูกแม่แอนพ่อบอยนะคะวันนี้หนูมาหาปู่กับย่าแทนพ่อกับแม่ พ่อกับแม่หนู จะไป
แต่เย่ มาเนี่ย เราเล่นหลักมี
บ้าเลยอะเตรียมคำอธิษฐาน
คอง หนูอยากได้เหรอ
แต่น้องเพชรน้องพลอยคะ จะตีข้อ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ไม่ใช่
ตาก็เอาอีกอันหนึ่งให้คนหนึ่งตาหยิบให้คนหนึ่งอ่ะ ตาหยิบคล้องให้อีกคนหนึ่ง ตา
ไหนดูซิคนไหนขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
สาธุก่อนนะลูก สาธุก่อนดูยายทำ สาธุนี่ดูนะถ้าใครสาธุจะเสียงดังนะ <laughs> ดูนะ
นี่ขอที่กันจะดันไป
อันนี้ไม่ได
นี่
ไม่ใช่ อันนี้มาทางนี้ หนูมาตีระฆังนี่ ใช่ มายายตี3 ครั้งมา หนูนะ
โอ้
เบาๆหนูฉันตีอย่างนี้
ตาเล่ตาเล่
นี่
ครับ
ตาเล่ไปที่สวัสดีมา ไปไหนไปที่สวัสดี
เอาให้
ไปไหน
จับคนละที่นะ เอามือสองอันนี้จับกัน นี่วางมือ นี่อ่ะ เอ เอเอว้าย พี่พลอยอย่าเฮ็ดจังซั่นมันตก
ไอ้สีโต๊ะ
พี่พลอยจับจับดีๆ
จับดีดี
<laughs> อะไรจ๊ะ
เดี๋ยวเราโทรศัพท์ไป
มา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 
หืม
มา